ครับ ความลำบากอย่างหนึ่งของ ประชาชนชาวบ้านอย่างเราก็คือการที่จะไปตรวจโรคที่โรงพยาบาล นะครับ ต้องไปเจาะเลือดต้องไปตรวจปัสสาวะต้องไปตรวจอุจจาระ นะครับต้องใช้เวลาเป็นวันสองวันนะครับถึงจะรู้ผลในการตรวจปัสสาวะตอนนี้ผมจะมา พูดเกี่ยวกับเรื่องของการที่ว่า เราจะตรวจปัสสาวะของเราเองได้อย่างไร นะครับว่าปัสสาวะของเรานี่จะบ่งบอกถึงโรคภัยไข้เจ็บอะไรของเราได้บ้างนะครับ สั้นๆนะครับอย่างนี้นะฮะ ตอนนี้ เราก็ต้องตรวจที่สีของปัสสาวะ <coughs> เพราะว่า เวลาเราเยี่ยวออกมาเนี่ยนะครับมันจะมีสิ่งปนเปื้อนออกมาเยอะแยะมากมาย นะครับทั้งโปรตีนทั้ง อะไรต่างๆนะครับที่มัน อาจจะย่อยไม่หมดหรืออาจจะย่อยหมดอะไรต่างๆนี่นะครับ ก็จะพอบ่งบอกให้เราได้ทราบเหมือนกันว่า สีปัสสาวะหรือสีเยี่ยวของเรานั้นนะ นะครับมันบ่งบอกถึงสภาวะของร่างกายของเราอย่างไรบ้าง พอที่จะมีแนวโน้มในการที่จะ ป่วยเป็นโรคอะไรได้บ้างนะครับ เป็นต้นว่า <coughs> ถ้าเราเยี่ยวออกมานี่นะครับไม่มีสีอะไรเลยแต่ว่าเป็นแบบใสๆนะครับก็แสดงว่า วันนั้นคุณดื่มน้ำมากเกินไปนะครับดื่มน้ำมากก็อาจจะทำให้ สีปัสสาวะใสคือไม่มีสี นะครับ หรือนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับอาจจะเป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องของโรคเบาหวาน ได้ด้วย หรืออาจจะเป็นโรคไตได้ด้วยนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า สาเหตุลึกๆมันมาจากอะไรด้วยนะครับ แต่ว่าพอจะอนุมานได้ว่า <coughs> ในการที่ปัสสาวะของท่านไม่มีสีคือไม่มีสีอะไร มีสีใสๆนะครับอาจจะเป็นต้นว่า วันนั้นคุณดื่มดื่มน้ำมากเกินไปหรือไม่ แต่ถ้าเออไม่ได้ดื่มน้ำมากเลยปกติดื่มดื่มปกติธรรมดาก็นั่นก็หมายความว่า คุณอาจจะเป็นโรคเบาหวาน หรืออาจจะเป็นโรคไตได้ด้วยนะครับ ตอนนี้ถ้ามันมีสีขาวขุ่นล่ะ สีขาวขาวขุ่นๆเหมือนน้ำมูกนะครับ คุณอาจเป็นโรคกรวยไตอักเสบนะครับ อาจเป็นโรคกรวยไตอักเสบได้หรือกระเพาะปัสสาวะอักเสบ นะครับถ้ามันมีสีค่อนข้างขุ่นๆมัวๆเหมือนกับ น้ำสาข้าวประมาณนั้น นะฮะ หรือถ้าเป็นสีเหลืองอ่อนล่ะ ปกติส่วนใหญ่ก็เป็นสีเหลืองอ่อนๆนะแสดงว่า ร่างกายอยู่ในสภาวะปกตินะสีเหลืองอ่อนๆนะครับ จำไว้ด้วยสีเหลืองอ่อนคือร่างกายอยู่ในสภาวะปกตินะครับ แต่ถ้าสีเหลืองเข้มล่ะ สีเหลืองเข้มก็เป็นสีปกติเหมือนกันแต่คุณดื่มน้ำให้มากขึ้นหน่อย นะครับสีเหลืองเข้ม คือเป็นสีปกติแต่แสดงว่าคุณน่ะ ออกจะขาดน้ำไปนิดนึงดื่มน้ำเพิ่มนะครับ ตอนนี้ถ้าสีเหลืองสดๆนะคะ สีเหลืองแบบสดๆเลย ก็อาจทานวิตามินและอาหารเสริมมากผิดปกติไปหน่อย นะครับมากกว่าที่ร่างกายต้องการนะฮะ ทานวิตามินมากไปหน่อยหรืออาหารเสริมมากไปหน่อย หรือ ยาที่ที่ที่มี ในการที่จะเสริมพลังของคุณมากไปนะครับ แต่ถ้าเป็นสีส้มเลยล่ะ นะครับถ้าปัสสาวะเป็นสีส้มเลยล่ะแสดงว่า ร่างกายขาดน้ำนะครับ ปัญหาเกี่ยวกับถุงน้ำดีหรือตับอาจจะมีปัญหา นะครับ แสดงว่า ถ้าเป็นสีส้มคือร่างกายคุณขาดน้ำแต่ถ้าเออวันนั้นเราก็กินน้ำเยอะอยู่นี่นากินน้ำปกติอยู่นี่นา นั่นหมายความว่า คุณ จะมีปัญหาเกี่ยวกับถุงน้ำดี หรือตับ ถุงน้ำดีอักเสบตับอักเสบตับพิการอะไรประมาณนั้นนะครับ โอ้แต่ถ้าสีส้มเข้มเลยล่ะ นะครับ สีส้มเข้มเลยนี่มันจะเป็นยังไงครับ สีส้มเข้มหรือออกจะเป็นดำๆอาจจะเป็นโรคตับอักเสบนะครับ ตับอักเสบโรคมะเร็งผิวหนัง อันนี้ต้องรีบไปพบแพทย์เลยล่ะครับ นะถ้าสีน้ำตาลเข้มเนี่ยนะ แต่ถ้าสีชมพูหรือออกจะแดงๆนิดนึง มีอาจจะคล้ายๆมีเลือดปนมานะครับก็อาจจะเป็นโรคไต คือไตติดเชื้อ เนื้อเนื้องอกหรือมะเร็งได้นะครับ ในระบบทางเดินปัสสาวะหรือไต นะครับ ถ้าเป็นสีเขียวแล้วครับ สีเขียวแสดงว่าทานผักหรือว่า ทานคลอโรฟิลหรือผักมากไปหน่อย <coughs> นะครับหรือไม่ก็ ติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ แต่ถ้าวันนั้นคุณเยี่ยวสีเขียวโอ้แต่ไม่ได้ทานผักเลย นั่นแหละหมายความว่า คุณจะมีการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะนะครับ เออถ้าเป็นสีฟ้าล่ะเออมีหลายสีนะ ถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยก็แสดงว่าแคลเซียมในเลือดสูงกว่าปกติ นะครับคุณอาจจะกินยาแคลเซียม ก็ได้ หรือ ติดเชื้อทางเดินปัสสาวะนะครับ ได้นะครับ สีสีฟ้านะครับ สีสุดท้ายครับคือสีม่วง สีม่วง นะครับก็มักจะเป็นกับผู้ป่วย ที่ใส่สวนปัสสาวะนานจนเกินติดเชื้อนะครับก็ได้นะครับสีม่วงนะครับ หรือไม่ ก็ต้องไปพบตำรวจแล้วครับสีม่วงครับ นี้ก็มามาเล่าให้กันฟังเกี่ยวกับเรื่องของการ ตรวจร่างกายตรวจปัสสาวะด้วยตนเองนะครับ